สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาเล่านิทานนะคะ นิทานความรักก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็คิดถึง ก็เลยอยากจะมานั่งเล่านิทานความรักผ่านไพ่นะคะ ก็จะอาศัยพลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ แม่หมอคาดหวังว่าน่าจะเป็นพลังงาน ของคนที่ตั้งใจจริงๆนะคะ ที่อยากจะให้เป็นพลังงานของตัวเอง ถ้าเป็นไปได้นะคะ แม่หมอก็จะพยายามถามคำถามที่มันมีทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นการชี้นำแหละ แต่การตัดสินใจทั้งหมดก็น่าจะเป็นของพวกคุณนะที่เข้ามาดูเนาะ เยียวยาใจไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกับนิทานที่แม่หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรของใครใช่เรื่องคุณไหมนะคะ แล้วแม่หมอก็จะเปิดไพ่หมดทั้งสำรับนะคะ ดูสิ Chariot ชาวกรกฎนะ ทานน้ำมาเลยทีเดียว Hermit ชาวราศีกันนะ Knight of Wands ห้าถ้วย Knave of Wands หกดาบ อุ้ย เก้าไม้ คิงดาบ 10 ดาบ เท่าที่เปิดมาเนี่ย บรรยากาศของชาวธาตุลมค่อนข้างแรงนะคะ มิถุนตุลกุม ค่อนข้างแบบโดดเด่นทีเดียวในพลังงานนี้นะคะ แต่จริงๆก็มีผสมปนเปกันหมดนะคะ ชาวราศีกันกรกฎเงี้ยธาตุไม้ก็มี ธาตุ มีทุกธาตุนั่นแหละนะคะ แต่ธาตุไม้ก็จะเจือๆจางๆหน่อย ดูไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แม่หมอ มีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมัน มีบางคนมีอยู่คนนึงอะนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่ เหมือนเคยผ่าน ความสูญเสีย ความเจ็บปวดมานะคะ แล้วก็เลือกที่จะฝังตัวเองอยู่ในความเจ็บปวดนั้นด้วย นะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ จนกระทั่งวันหนึ่งอะมาเจอใครบางคนนะคะ อาจจะด้วยวัยที่ต่างกันมากๆ มี อายุนะคะ วัยต่างกันเลยแหละ มันมีความต่างความห่างตรงเนี้ยเป็นเหมือนกำแพงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะ ที่มัน เหมือน จะเรียกว่าไปกันยังไม่ค่อยได้นะทั้งในแง่ของการสื่อสารในแง่ของความเข้าใจ นะคะ แต่มันก็มีคนยอมนะ มันมีคนนึงแหละที่ยอมให้ ยอมลงให้ แต่ด้วยอีกคนหนึ่งก็นิ่ง นิ่งแบบนิ่งมาก นิ่งเหลือเกินนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไปอย่างช้าๆนะคะ ดำเนินไปช้าแบบช้ามากๆ ก็เหมือนเรือเล่นไปแบบเฉยๆมาก คือ6ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของความช้าเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทาง การเวลาที่มันต้องใช้เวลาผสมกับก้าว ใกล้ก้าวไม้ไปอีกนะคะ มันก็เลยเหมือนทั้งแบบทั้งช้า ทั้งมีกำแพง ทั้งหนักทั้งหน่วง มากมายนะคะ แถมคิดเยอะคิดมากกันอีก ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยแบบไม่ balance เลยนะ มันมีความไม่ balance ในความสัมพันธ์สักนิดเลย นั่นแหละ แต่มันเกิดขึ้นรวดเร็วนะคะ ด้วย Chariot มันค่อนข้าง เป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบเกิดขึ้นเร็วมากๆอ่ะ บางทีก็ไม่ทันตั้งตัวว่าทำไม รู้สึกกับคนนี้เร็วมากๆ ในขณะเดียวกันมันก็มีความต่างกันนั่นแหละ ความต่างความห่างนะคะ ด้วยวัยที่ห่างกัน หรือแม้กระทั่งเชื้อชาติที่แตกต่างกัน นั่นแหละ ก็เลย สนทนาพาทีความคิดความเห็นพูดจาอะไรไม่ค่อยตรงกัน แล้วมันก็เกิดความเสียอกเสียใจนะ คือมันก็มีคนหนึ่งแหละที่ยอม แต่อีกคนหนึ่งก็คือแบบ ตรงๆนะ เถนตรงมากๆ เท่านั้นไม่พอนะคะ 9ถ้วยในสำรับเนี้ยมาบอกแม่หมอว่า บางที เหมือน ในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เราอะมันมีคนรอบตัวที่เขาคอยจับจ้องนะคะ 10ไม้ คือมันไม่ง่ายนะคะ ก็เลยเลือกที่จะ หลับใส่นะคะ แกล้งตายไปเลย เพราะมันมีสายตาสอดส่องค่อนข้างเยอะนะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรยังไงนะ ไม่ได้มีแค่เราสองคนอะง่ายๆนะคะ มีคนมากมายที่ร่วมรู้สึกไปด้วย สอดรู้สอดเห็นใช้คำนี้ก็ได้นะคะ มันก็เหมือนเป็น ความ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากใจ Ace of Chalices เพราะฉะนั้นอะความรู้สึกที่มีให้กันนะมันก็เลยแบบ ก็คือบริสุทธิ์ใจมากๆอะ ก็คือรักกันเหมือนแม่รักลูกอะนะคะ ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมาย ขออย่างเดียวอะ อาจจะขอแค่ความชัดเจน ซึ่งก็ยังไม่ได้นะคะ คือมันมีฝ่ายหนึ่งที่ยอมให้มากๆอะ ยอมลดศักดิ์ศรี คือยอมให้ซะจนรู้สึกว่าเป็นแม่ไปก็ได้นะคะ คือเป็นความรักที่ ก็รักอยู่ฝั่งเดียวอะ คือทุ่มอยู่ฝั่งเดียว แสดงออกอยู่ฝั่งเดียวจริงๆอะนะคะ ให้นะคะ ให้ Ace of Pentacles 8ถ้วย ถึงแม้ว่าจะโดนเทหลายๆรอบก็ไม่หวั่นนะคะ ก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่ ยังสตรองนะ ยังอดทน ยังไปได้ ยังไหวอยู่นะ มีความอดทนมากๆ ในความสัมพันธ์เนี้ย ให้โอกาสหลายครั้งปรับตัวเยอะมาก ยอมลดศักดิ์ศรี ยอมลดความเป็นตัวของตัวเองลงเพื่อความสัมพันธ์นี้ เพื่อคนรักคนนี้นะคะ ยอมขนาดนี้เลยทีเดียวเชียว Two of Pentacles มัน The Star อยู่ในที่ทำงานสถานที่ ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆหรือเปล่าเนี่ย ไม่งั้นก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะเพราะรู้สึกว่าไม่ได้ไกลกันเลยอะ่ะมันวนๆเวียนๆอยู่ในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้คุณจะไม่คุยกันไม่สื่อสารกันเถอะแต่มันยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ยังรับรู้ถึงกันได้นะคะเดสมันจบไปแล้วมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ตายไปแล้วอะต่อให้อยู่ใกล้กันแค่ไหนก็ตามนะคะ คือมันยังมีโมเมนต์ที่แบบ ได้รับรู้อะแต่มันก็เหมือนแบบ ไม่มีอยู่นะคะ Justice เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยอะ Justice ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความยุติธรรมใช่ไหมคะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันไม่เคยมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แต่ถามว่ามันเป็นความรักไหม ก็เป็นความรักนั่นแหละนะ รักมากด้วยนะคะแต่คนหนึ่งคือรักมากจริงๆอะนะคะ รักอยู่ฝ่ายเดียว เขาไม่รักก็รักอยู่ข้างเดียวนะคะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อีกคนก็เอาแต่ใจเอาแต่ใจนะคะ อีกคนที่ว่าก็คือคนที่อายุน้อยกว่านั่นแหละ เอาแต่ใจมากๆด้วยพูดจาก็ ใช้อารมณ์นะคะไม่รู้โกรธอะไร สองไม้ ก็ไปได้เรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะมันมีความรัก มีความรู้สึกดี นะคะอยู่ในนั้น King of Wands ยังเป็นที่ต้องการของกันและกัน Ace of Wands ก็ยัง อยากมีกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะต้องใช้ความอดทนอย่างยิ่งยวดก็ตาม คือยังอยากมีคนคนนี้นะคะ The Empress มันความรักที่แบบ เนี่ย เป็น The Empress ที่น่าหงอยเหงามากนะคะที่ต้องอดทนมากคือรักเขาแหละ รักเลยนะคะรักแม้ไม่ได้อะไรเลยแม้กระทั่งความชัดเจนรักแม้กระทั่งแบบให้อภัยหลายรอบมากจะถูกทำร้ายก็ยังแบบ ก็ยังเข้าใจพร้อมที่จะเข้าใจนะคะเป็นคนดีมากจริงๆ Nine of Pentacles ด้วยความที่เป็นคนมั่นคงนะคะในตัวเอง มากๆ หกไม้ อยากเอาชนะใจนะคะ มั่นคงในความรักความสัมพันธ์Three of Chalices อีกฝ่ายหนึ่งก็เสน่ห์แรงแรงนะ คน ตอมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ เหมือนไม่ได้สู้แค่ความเฉยชาของคนคนนี้นะคะ ยังต้องไปสู้กับผู้คนที่เข้ามาอีก โอ้ย สี่ไม้ มั่นคงมากจริงๆนะคะไม่รู้พลังงานของใครนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอดทนมากนะ ต้องเป็นคุณแน่ๆที่อดทนอะสามไม้ ยังเฝ้ารอ The Magician ก็ยังหาทางที่จะไปต่อให้ได้นะ ยังหาเหตุผลเข้าข้าง เขาคนนี้นะคะ เข้าข้างตัวเอง Temperance เยียวยาตัวเอง ไปวันๆจริงๆนะคะ เหมือนเจ็บมาก็ต้องมานั่งแบบ ร้องไห้อยู่คนเดียว น้อยใจอยู่คนเดียวนะคะ เยียวยา จิตใจตัวเองนะคะ น้อยใจก็ต้องเหมือนน้อยใจเอง แล้วก็หายเองนะคะ ไม่ได้รับการปลอบประโลมจากอีกฝ่ายหนึ่งเลย แม้แต่น้อย Nine of Pentacles ช้านะคะ 5เหรียญ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดขาดเขินๆจริงๆนั่นแหละ คือฝ่ายหนึ่งให้ก็ให้แบบเต็ม อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ให้อะไรเลยนะคะ สามดาบ ก็คือยอมกันอย่างจริงจัง นะคะ The Hierophant ให้อภัยเป็นคนดีนะคะ เพราะมีความเชื่อในเรื่องของความรัก ต่อให้เหงาเดียวดายก็สามารถที่จะโอบกอดตัวเองได้ เยียวยาตัวเองได้นะคะ Queen of Pentacles มั่นคงมาก ในความสัมพันธ์นี้รักมาก Knave of Chalices ต่อให้ต้องให้โอกาสกันกี่ครั้งก็ยังให้โอกาสอยู่นะคะ 7เหรียญ มีความรู้สึกว่า ด้วยความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นรักระยะยาวอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาได้รักคุณ หรือว่าเขาเปิดใจให้คุณ หรือเขาแสดงอะไรที่มันชัดเจนกับคุณ นะคะ คนคนนี้ ก็น่าจะเป็นคนที่มั่นคง คือเขามีไทป์บางอย่างที่คุณโหยหาและต้องการน่ะ คุณมีความเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่ดีได้ ถ้าตกลงปรงใจกันนะคะ 5ดาบ <laughs> แต่มันก็มีการทำร้ายกันอยู่เรื่อยๆนะคะ 8เหรียญ เขาก็ยังเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ 10เหรียญ คือมีความจริงจังในพลังงานนี้เรื่องการพยายามสร้างครอบครัวมากๆนะคะ อดทนจริงๆนะ 7ดาบ ยังใช้ชีวิตกันเหมือนเป็นปกตินะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น 5ไม้ ต่อให้มีความขัดแย้งในใจยังไงนะคะ ก็ยังสามารถผ่านไปได้ ก็ยังเหมือนแบบ ก็มองข้ามมันไปได้นะคะ เป็นพลังงานงงๆงอยๆ The World มันเป็นเสน่ห์นะที่หลงไหลคลั่งไคล้กัน The Sun นะมันเป็นความหวังว่าในอนาคตหนึ่งจะเป็นครอบครัวกันได้ Devil เห็นไหมมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคือมันมีความหวังในขณะเดียวกันน่ะ มันก็ถูกทำลายในแต่ละวันจากคำพูดจากท่าทางความเย็นชาอะไรต่างๆมากมายนะคะ คนนึงก็อดทนอดทนเก่ง อีกคนนึงก็เฉยเก่ง เฉยชานะคะ แต่คนนี้เขาอาจจะ มีบุคลิกที่ มัน ที่คุณอาจจะเชื่อถือได้ว่าเขาซื่อสัตย์นะ ถ้ามีเขาในชีวิตแล้วเขาจะไม่มีใคร เขาจะเป็นคนที่เราสามารถคือจะอยู่ในสายตาเราได้คือไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะมีใครอาจจะในแง่นี้หรือเปล่านะคะ มีบางอย่างที่คุณชอบในตัวเขาแหละและคาดหวังด้วยนะคะ แต่เอาจริงๆมันเป็นยาพิษนะคะ การที่เขาเป็นคนนิ่งๆเขาอาจจะแสดงอาการไม่เก่งในความคิดของคุณนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนพูดตรงไปตรงมาแค่นั้นเอง คุณมองเขาในแง่ดีมากนะ คือเวลาเขาพูดจาแย่ๆร้ายๆเนี่ย เขาพูดตรงมากนะ คุณก็โกรธ คุณก็เสียใจ คุณก็น้อยใจนะ มันก็ทำร้ายคุณได้แหละ แต่พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณเข้าใจเขา เขาก็แค่คนพูดตรงไปตรงมาคนหนึ่งนะคะ สี่ถ้วย ก็เมินๆเฉยๆกันไปอะนะคะ สี่เหรียญ เขาไม่ค่อยแชร์เรื่องราวชีวิตเขาให้คุณรู้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณนะ มันไม่มีการแชร์นะคะ ห่วงพื้นที่ ห่วงชีวิต ห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ Judgment ชัดเจนนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นแบบนี้มานาน แล้วมันก็น่าจะเป็น ตลอดไปด้วยอ่ะ เขาเป็นคนชัดเจน คุณเองก็ชัดเจนนะคะ Queen Sword ก็มีบ้างนะคะที่อยากจะตัดใจ มีแหละ Knight of Chalices แต่ความรักมันยังมีอยู่นะยังตัดใจไม่ได้ รักมาก 6ถ้วย ผูกพันนะคะ ผูกพันเอ็นดู The Fool จะเริ่มใหม่ก็ไม่ได้สักทีนะคะ ไม่กล้า The Fool ไปเนี่ย มีความจงรักภักดีนะคะ เป็น The Fool 10ถ้วย รักจริงๆนะคะ รักแบบเหมือนรักคนในครอบครัวเลยอะ รักแบบจริงจังสุดๆนะคะ ในขณะเดียวกันก็เจ็บปวดเดียวดายนะคะ อ้างว้างว้าเหว6เหรียญ อยากได้ความรักบ้างนะคะ 4ดาบ แต่ก็เหมือน ไม่ได้นะคะ คือมันเป็น4ดาบที่ คือต้องการความรักจากเขานะคะ แต่ ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องรักตัวเองนะคะ เนี่ย แล้วก็ The Wheel of Fortune อะคือเหมือนก็ต้องแบบใช้ชีวิต เผื่อได้แต่คาดหวังน้ำบ่อหน้านะคะ ว่ามันจะดีขึ้นน่ะ ทั้งที่มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นวงจรนะคะ วงจรเดิมๆที่น่าจะคุ้นชินนะคะ Queen of Wands เดิมๆนะคะ รอคอย นะคะ 8ไม้ ได้แต่รอว่าสักวันอ่ะ เขาจะแสดงความรู้สึกบ้างนะคะ คาดหวังว่าเขาจะโรแมนติกบ้าง The Emperor เพราะเขาก็ ดูเป็นคนอีโก้แรงนะ ดูนิ่งๆ ดูเอาแต่ใจ ดูเผด็จการ เป็นคนเด็ดขาดชัดเจนนะ สามเหรียญ จริงจังด้วย Tower แล้วเป็นคนแบบ รู้จักคำว่าตับเดียวไหม <laughs> เป็นคนเด็ดขาดนะ ยอมหักไม่ยอมงอนะ King of Chalices แล้วก็สองดาบ คือเหมือนจะมีใจให้ด้วยแหละนะคะ มันก็เลยเหมือนดึงรั้งคุณนะคะ คนคนนี้คือเขามีบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาก็มีใจใช่ไหมล่ะ คุณก็เลยไปจากเขาไม่ได้นะคะ คือเขาไม่ใช่เย็นชาแบบไม่หือไม่อือสักทีเดียว คือเขาก็แสดงออกบางอย่างให้คุณรู้แหละว่าเขาก็มีใจให้ นะคะ The Lover เนี่ยเห็นไหม ว่ามันไปกันได้ The High Priestess ถึงแม้จะต้องเก็บเป็นความลับก็เถอะ เจ็ดถ้วย มันก็ยังเป็นความคิดความฝันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอลองดูนะคะว่า ถ้าเราจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ หรือไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่มีอะไรแนะนำไหมคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ เอาสำรับใหม่เลยนะคะ สำหรับนี้จบแล้ว สำหรับเรื่องราวนะคะ เจ็ดถ้วย มันยังเป็นความฝันอยู่นะคะ มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่เป็นจริงอะ ง่ายๆ อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไร เปิดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย สำหรับที่สองมาละ The World The World นี่ความหมายคือ ไม่จบก็เริ่มต้นใหม่นะคะ สองอย่างนี้แหละ เริ่มต้นใหม่ Justice ให้ความยุติธรรม Temperance The Sun นี่ไพ่ดีด้วยนะ หนึ่งเหรียญ เอาจริงๆนะ เป็นเรื่องราวที่แม่หมอต้องตีความอยู่เหมือนกัน อันเนี้ยไม่ เอาเป็นว่า มันเหมือนกับว่า อย่างที่บอกนะคะว่า The World เนี่ย ความหมายมันแปลได้สองด้านนะคะ คือมันเหมือนจบด้วยก็ได้ คือวงจรมันจบแล้ว แค่นั้นเองนะคะ แต่แม่หมอว่าน่าจะจบแหละ The World เนี่ยไพ่ออกมาบอกว่ามันจบแล้ว ไม่รู้ว่าจบด้วยเรื่องอะไรนะคะ แต่ต้องจบ คิงไม้ อันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะคะ มันเหมือนเป็นเรายึดมั่นถือมั่นในความสัมพันธ์นี้ในความปรารถนานี้อยู่นะคะ ต่อให้เราจะเติบโตไปแค่ไหน ต่อให้เราไปไกลแค่ไหนอะเนี่ย ก็ยังเป็น The King ที่ยังถือความปรารถนา ยังถือความต้องการของตัวเองไว้อยู่นะคะ พอ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรมมา เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่า ลองให้ความยุติธรรมกับตัวเองดีไหม สามตานะคะ เหมือนมีดวงตาที่สามอะที่กำลังจะให้คำตอบเราอะนะคะ เนี่ย เคยได้ยินว่ามนุษย์เรามีดวงตาที่3ไหมคะ ดวงตาที่3มันเหมือนเป็นดวงตาที่ส่องนำทาง ที่ทำให้เราดวงตาเห็นธรรมนะคะ เนี่ยตามด้วย The Empress เป็นไพ่แห่งการ รักตัวเองอย่างขั้นสูงเมตตาให้กับตัวเองนะคะ คือคุณน่ะ มีพลังงานของความเมตตาของความรัก แต่คุณมอบให้คนอื่นไงคะ มอบให้เนี่ย ตั้งแต่อ่านไพ่มาต้องยอมรับนะคะว่าคุณเป็นคนดีมาก เป็นคนที่อดทนมาก ให้อภัยบ่อยมาก แล้วให้โอกาสตัวเอง เสียใจบ่อยมากๆนะคะ ด้วยความที่แบบ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะ คุณเป็นคนรักคนได้แบบ ได้เต็มที่จริงๆนะ พลังงานเนี้ย เนาะ นั่นแหละ กลับมาสร้าง balance นะคะ สองเหรียญนี่คือการสร้าง balance ให้กับชีวิตตัวเองนะคะ เพื่ออะไร เพื่อ The Sun เนี่ย เพื่อความสุขที่รออยู่ข้างหน้า เพื่อแสงสว่างในชีวิตนะคะ เนี่ยมันต้องจบนะ จบความสัมพันธ์ จบสิ่งที่คุณยึดมั่นถือมั่น เอาไว้อะนะคะ ที่ไม่ยอมปล่อยสักที คือตัวคุณเองคุณมีครบนะคะ รู้ตัวหรือเปล่า เนี่ย The World เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นวงจรที่มันต้องจบแล้วอะนะคะ เนี่ย ยึดมั่นถือมั่น ความสัมพันธ์ความปรารถนากับใครบางคนไว้อยู่ Justice ให้ความยุติธรรมกับตัวเองซะนะคะ เนี่ยกลับมารักตัวเองเป็น The Empress เลิศหรูดูดีอยู่ในบัลลังก์ของตัวเองนะคะ สองเหรียญสร้าง balance นะคะ มันเป็นการสร้าง balance เนี่ยสองเหรียญใบนี้ให้กับชีวิตนะคะ ชีวิตเราไม่ได้มีในแง่ความรักอย่างเดียว ไม่ได้มีเขาอย่างเดียวนะคะ เรายังมีอย่างอื่นด้วย และท้ายที่สุดเป็น The Sun ไพ่ดีมากนะคะ ชีวิต ใต้สำรับเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบการให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เนาะ ไพ่แนะนำดีนะคะ ก็ลองนะคะ ถ้ามันตรงกับคุณมากๆ แม่หมอว่าไม่ยากนะคะ ที่เราจะลองเอาไปปรับใช้ แล้วค่อยๆพิจารณาก็ได้นะคะ แต่ สิ่งหนึ่งที่แม่หมอค่อนข้างจับความรู้สึกได้นะคะ กับบางท่านแหละที่พลังงานตรงมากๆ ก็คือว่าคุณอยู่ในจุดที่ คุณยังไม่ได้ move on ได้ มากกว่า 50% นะคะ คุณแค่เจ็บใจตัวเองว่าทำไมถึงต้องรู้สึกกับคนคนนี้มากขนาดนี้แค่นั้นเองนะคะ เหมือนมันเจ็บอะมันเจ็บใจตัวเอง มันเจ็บปวดที่ต้องเป็นฝ่ายยอม คือโดนเขาทำร้ายแค่ไหนก็ได้แต่มาน้อยใจแล้วก็มารักษาแผลใจตัวเองอยู่ล่ำไปนะคะ เนาะไม่เป็นไรนะคะ คือมันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงของคุณ แต่มันเป็นแค่ความรักที่เรารักใครสักคนมากๆแค่นั้นเอง จนบางทีเราอาจจะหลงลืมนะคะว่า เราความรักของเราเองก็ทำร้ายตัวเราเองด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ